อ่าฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง XDPPM เหมือนเดิมนะครับ อย่าแปลกใจนะว่าทำไมตัวละครผมและ คนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า จอห์นโดนั้นจะทำ ศึกกับแซมมี่เจ้าของ เอ่อ map Steal a Brainrot นะครับ ก็คือต้องกระศึกกันนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วก็ได้ เนี่ยใส่ skin นี้นะครับ ผมบอกว่าไปที่ร้านขายเมล็ด เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะครับ กดคุยนะครับ กดอันที่สอง แล้วกด ok ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้สำหรับ skin นี้ไปแล้วนะครับ